ไอเจม
เอ้ยผมเพชร
ไอเจมมาหาด้วงเหรอ
ผมเพชร
ไอเจม
ผมเพชร
พี่สกอตเป็นคนจะจ้างไปพี่ พี่สกอตมีลูกเหลือเชื่อนะ
นี่ไง
ขนาดเราชอบไอเพชรยังเหลือเชื่อเลย
ดูแลใครได้
อุ้ย
เอ้ยผมเจมส์เอ้ยผมเพชรถูกแล้ว
เห็นหน้าด้วงปะ
อะ
มันแมนเหรอพี่สกอต
มุมมุมข้างอ่ะมุมข้างอ่ะเหมือนนักแข่งพับจีชื่อเจมเลยอ่ะ
หุบปาก
แล้วเด็ดรับจบจังหวะ
ไอพี่กอตไอเล่
นี่ขนาด handling ไม่เหมือนที่แฟมนะแต่ handling เดียวกับแฟมนะผมบอกเลย แม่งอย่างโกง
อุ้ย
ขอขอโทษครับไม่เห็นรถเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเลยครับ เพิ่งเพิ่งเพิ่งเห็นรถเลยขอโทษครับ
คิดถูกปะ
ทำไมถึงเป็นอย่าง
ไม่มาตามหมายเรียกเท่าไหร่
เออครับปล่อยเออ
นั้นล่ะ
สี่ชั่วโมง
ไม่ต้องชุบ
ทีเนี้ย
ห้าชั่วโมง
พี่สกอตหรือเปล่าครับ
ใช่ค่าปรับก็ปรับเต็มมันหย่อนไม่ได้ครับเพราะเราหมาย
ใช่พี่เอง
เฮ้ย
เรียกเรา
พี่
พี่สกอต
เข้ามาตั้งแต่เรียก
เลนด้วงทำไม่สามารถจับ
พี่จิตใจ
ว่าไงน้องเลิฟ
กีตาร์ไฟฟ้าได้
อำมหิตเกินไปอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่คือไม่ได้
คือพี่ค่า
กีตาร์นี้
ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจแต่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 
จับกีตาร์โปร่งก็พอกีตาร์ไฟฟ้าเดี๋ยวช็อต
โอเค
แต่พี่ก็ดูเอาว่าว่าหมอหมอ
เฮ้ย
พี่
เขา
เฮ้ย
สกอต
ไอเจม
เอ้ยผมเพชร
ไอเจมมาหาด้วงเหรอ
ผมเพชร
ไอเจม
ผมเพชร
พี่สกอตเป็นคนจะจ้างไปพี่
ไอเจมมาหาด้วงเหรอเจม
ผมเพชร
ไอพี่สกอต
ไอเจมมาหาด้วงเหรอ
เอ้ยไอ้ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต
ไม่แล้วแบบนี้เมย์ไม่ว่าเหรอ
ขอใส่กางเกงหน่อยดิ
ได้พี่จ๋าได้เลยพี่เพชร
เฮ้ย อะไรเพื่อนใส่ดีใส่ดีร้อยเดียวร้อยเดียว
ขอใส่กางเกงหน่อยดิไอ้ไอ้จาไอ้จาขอขอใส่หน่อยนะ
ร้อยเดียวจ่าพ่อมึงสิ
อ๋อ <laughs> เฮ้ยโอ้โหบุการีเลยนะ
เฮ้ย
อ่า
มามันก็ด่าแม่กูหายกัน
โหแล้วรถปิวไปนู่นเฉย
แล้วใครเล่นรถกูอ่ะ
เอ้ยโคตรมันเลยเว้ย
เอ้ยแล้วเดี๋ยวพี่ไปซื้อแท็กมาเหรอเนี่ย
ไอโรเหมียว
ซื้อนานแล้ว
มันมันดีป่ะพี่เบสเอ้ย
ก็
ดีดิ
พี่จ๋าเอ้ยพี่พี่คอส
มาเดี๋ยวไปนอนนะ
ไปลองขับดิลองขับดิ
ฝันดีลูก
ไม่เอาผมผมไม่เอาสวัสดีครับคุณตำรวจ
พักผ่อนเยอะๆค่ะ อ่ะ โอ้โหย
ไอ้ขอใส่กางเกงได้ป่ะขอใส่กางเกงได้ป่ะ
มายังไม่ไป
บ๊ายบาย
กูกูไปขอไอ้มืดอ่ะมันบอกว่าร้อยหนึ่ง
ก็ร้อยหนึ่งไงร้อยเดียว
ร้อยเดียวเออเดี๋ยว
มาอยู่กับ
เออ
โอ้ไม่จ่ายโอ้โหเป็นหมออ่ะไม่ได้เป็นแก๊ง
น้อง
ไม่เกี่ยว
ก็หน่อย ขอใส่กางเกงหน่อยได้ป่ะ
ไม่เกี่ยว
คือกูคิดไว้แล้วว่ากู
มึงก็ไปใส่ดิมันร้อยเดียวเอง
อ่ะแล้วถ้าผมใส่กางเกงแก๊งพี่นี่ผมเสียเงินเท่าไหร่นะ
ไม่ก็ก็ร้อยเดียวไปจ่ายไงก็และ
ก็ร้อยเดียวไง
ร้อยเดียว
เออ
มึงเห็นเสื้อที่กูใส่ป่ะ
ร้อยเดียวในเกมอะนะ
ก็เออไงร้อยเดียวในเกมไง
มึงมึงเห็นเสื้อที่กูใส่ป่ะไอ้ก๊อตเห็นเสื้อที่กูใส่ป่ะ
เออเออ
อ่าถ้าถ้ากูเล่นเยอะแล้วกูจะใส่สีขาวได้แล้วกูจะใส่กางเกงขาวเลย
เย็ดเค
โคตรเท่เออ บอกแล้วกูหล่อสาวตรึม
เราตึมเลยเหรออะไรนี่คือชุดอะไรอ่ะไม่ได้ชุดโรงพยาบาลยูนิฟอร์มเหรออันนี้คือชุด
นะ เออ ชุดหมอชุดหมอ
อืม
อ๋อ
เพชรดูดิ
ไม่หมายถึงว่าเป็นแบบหมอเนี่ยนะหมอใหม่อะนะ
ดูลิงดิ
ใช่หมอไหมไม่เฉพาะสี คือกูใส่สีขาวไม่ได้ไงล่ะ
อืมอืมเข้าใจแล้ว
เป็นหมอใหม่ไง
ก็คือต้องสีฟ้าใช่ไหมลูกกูใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ มันลูกมึงเมื่อกี้ลูกมึงอยู่ในวงเลยลูกไปไหนแล้ว
ดูดิ โอ้โหดูดิเนี่ยลูกกู
ลูกนั่นแหละนั่นแหละลูกมึงแน่ๆฟ้าใส
วันไหน
รู้สึก แหมลงโกโปแล้วยังเต้นนะครับ
อ้าวโห
เออรั่วหรือเปล่าเขาเนี่ย
เด่น
ครับ
เด่นไปนอนตอนไหนครับคุณเด่น
พี่
โอ้ยเรื่อยๆครับรอรอ
มาไปพักครับ
เหลวเปลวเลยนะเหลวเปลวเลยนะ
เพราะ ว่าพี่เรนเป็นแนนนี่ค่ะ
ใช่ไหมผม
อันนี้ลูกพี่เหรอพี่ก๊อต
เออลูกกูเอง
เฮ้ยไอฟอร์เคยเล่าให้ฟังอยู่
พี่สก็อตมีลูกเหลือเชื่อนะ
นี่ไง
เหลือเชื่อนะ
พี่
ขนาดเราชอบไอ้เพชรยังเหลือเชื่อเลย
อุ้ย
เฮ้ยผมเจมส์เอ้ยผมเพชรถูกแล้ว
มึงเมาเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอา
มึงบอกว่าเนี่ย
เอา
ไอ้บ๊อบไปไหนแล้ววะเนี่ย
ไม่ลูกเขาเข้าใจผิดเขา
ไอ้บ๊อบตาย
ไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยเอาเฮ้ย
เขาแค่เข้าใจผิด
เอ้าทำไมอ่ะพี่มาก่อนผมทำไมพี่บ๊อบ เฮ้ยพี่ก๊อต
บ๊อบ
เดี๋ยวบ๊อบเดี๋ยวจ่าเดี๋ยวเบสที่ไหนของมันวะ
ป้าเมื่อวานนี้พี่ภูเถาก็มีโทษมาแนะนำให้หนูด้วย
ภูเผาอ๋อพี่ภูเขา
ใช่
แนะนำไงลูก
พี่ภูเถามาแนะเขาถามว่าหนูมีหนุ่มทุยๆหรือเปล่าแล้วเขาก็แนะนำสองคน
ดีจริงๆเฮ้ย
เขาแนะนำคนชื่อเปียกกับคนชื่อบ๊อบ
ภาษา ทั้งคู่อ่ะถ้าหนูคุยไปจะแทงมัน
แต่คนชื่อเปียกคือหนูเคยทุยหน้าโรงพยาบาลไปแล้ว
ถ้าจะแทงมันแล้วป้าจะแทงหนูด้วย
ฮะแทงหนูไหมอะ
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
มันแสบทั้งคู่เลยมันเป็นเด็กแสบไปสองคนเนี่ย
เรารู้สึกว่า
เอา ม้าม้าแกฟังเพลงอะไร
สาวบางโพนั่นก็จริงๆ
เอาดีๆเอาดีๆ
ตอนที่หนูเล่นกับบ๊อบบ๊อบบอกว่าบ๊อบ
เพลงอะไร
เอ้ยไม่ใช่บ๊อบเปียกเปียกบอกว่าเปียกตัวป้า
แท็กแท็กแท็กร้อย ใช่หรอ
ใช่
เฮ้ยหนูรู้หนูรู้ราคารถโกคาร์ทป่ะ
ตัวบ้า โกคาร์ทสี่หมื่น
โอเค
กับสองหมื่นหรือสามหมื่นนี่นะคะมันมีสองแบบ
ถูกครับ
หนุ่ม
ป้าไหนครับพี่เดกอชน
เฮ้ยขอโทษพี่ขอโทษพี่มองไม่เห็น
ป้าไหนครับไปกันแบบป้าเลย
ฮะ เมื่อกี้ป้ายังบอกว่าจะ
เออ
ใช่เหรอป้าแทงฟ้าไหน
เปล่าเลยนะ
หนึ่งหนึ่งสองสี่หกพี่
โกคาร์ทมันแต่งได้ป่าวะ
ไม่แต่งดีกว่าพี่ ไม่แต่งจะดีกว่า
ไม่แต่งดีกว่าใช่ไหมก็เปลี่ยนสีได้ปกติได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่เปลี่ยนสีได้
ชั่วโมงปะ
ฉลามเหรอลูก
ไม่ประมาณสามชั่วโมงโอเคอยู่พี่
หนูหนูอยากได้ไหม
ห้าสิบที
หนูอยากได้เปล่า
โอ้โห
นี่หนูมานี่
ครับพี่
หนูอยากได้โกคาร์หรือเปล่า
โกคาร์ทหนูมีแล้วค่ะป้า
หนูมีแล้วใช่ไหมป้าจะเดี๋ยวป้าจะซื้อให้ม้าหนูเมื่อวานม้าหนูบอกว่ามันน่ารัก
ยังไม่มี
ซื้อซื้อ
คันไหนอะที่ป้าจะซื้อ
ก็โกคาร์ทไอ้คันเล็กๆอ่ะ
นั่นแหละแต่คันไหนมันมีถองแบบ
ใช่หรอ
ใช่ลองไปดูสิ
ไปพาป้าไปดูหน่อยสิไป ปอสิบสองได้เปล่าหนู
จะไปแล้วนะ
ฮะ หนูหนูไปแป๊บเดียว
หนูหาย
หนูเคยใช้สปอยเลอร์แบบป้าเอ้ยมันเชือกเออนั่นแหละสปอยเลอร์แบบป้ามีโทนบอกว่าจะเอาเป็นราวตากผ้า
ใครบอก
มีโทนเคยบอก
รอรักเดิมกลับมาเริ่มกันใหม่
เย้หรอกินเหล้าในเวลางานอีกแล้วหรอ
เฮ้ย
มึงไม่เลิกนิสัยแบบนี้ทีวะ
ไม่เคยจะแค่ใครที่กำกืน เวลาคนที่โยนคืน ไอ้ก้อนเลยเว้ยเว้ยเอ้ย
กูไม่ได้ยินเสียงเพลง
รอคนที่เธอรัก
แก๊สไม่ดันบ้างเหรอหมอเด่นถามจริง
เอา
เยี่ยหมาขี้เลือน
ก็รู้เธอยังรักเขาเต็มหัวใจ
หัวใจ
เปิดเพลง
ถามไฟเก่าครับถามไฟเก่า
พี่เด่นครับเพลงอย่างดังเลยครับพี่เด่น
ไอ้ต้องดังอย่างนี้อยู่ในคอนเสิร์ตเลยเนาะ
เฮ้ยแต่แต่หน้าแต่หน้าด้วงอ่ะแบบ
หูพังไปหมดแล้ว
หน้าด้วงมอง
พี่ก๊อตหูจะแตกว่ะพี่ก๊อต
มึง มึงเห็นหน้าด้วงปะ
อะ
มุมมุมข้างอ่ะมุมข้างอ่ะเหมือนนักแข่งพับจีชื่อเจมเลยอ่ะ
หุบปาก
แล้วเด่นรับจบ
ไอพี่ก๊อตไอเล่
เด่นรับจบไปที
พี่แค่เปรียบเทียบพี่ผิดตรงไหนอะ
พี่ก๊อตจะหุบปากไหม
เอ้าไอเด่นกูผิดตรงไหนวะเฮ้ย
พี่สก๊อตจะหุบปากหรือเปล่า
ครับพี่ไม่พูดแล้วครับ
ฮะ
ไม่พูดแล้วครับ
ห้ามพูด
อยากกินข้าวมันไก่เพลงนี้มันนักร้องชื่ออะไรนะกูลืม ไอเด่น เอาไอเคียไปซะแล้วอ้วกกันอ้วกแตกก็มึง
อะไรวะอะไรนะฮัลโหล
ไปล้วงคอเพื่อน
ไม่ใช่เปิดเพลงรอเพลง
พี่สก๊อตหุบปาก
เอ้า กูผิดอะไรวะเนี่ย ไอ้ก๊อตมันผิดตลอดเลย
พี่สก๊อตเต้นได้อย่างเดียวเข้าใจหรือเปล่า
แล้วเราไปไว้หนวดทำไมอ่ะ
คมเข้มครับ
คมเข้ม ใช่เหรอ เอ็กซ์ เอฟ เหรอครับอืม ทำไมมันเต้นกันยับเลยทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเพลงวะเฮ้ย เหมือนกูมาผิดงานอะเหมือนเขาเขาอยู่งานบวชแล้วกูอยู่งานงานนี้งานงานขึ้นบ้านใหม่อ่ะ สวัสดีครับเจมส์
เธอยังร้อนแรงอยู่กับเขา
เออเอวาครับ ตอนนี้มันมีกฎหมายนี่อยู่ว่าห้ามใส่ซองปืนอะ
ครับ มีอยู่ครับ ประชาชนไม่อนุญาตให้ใส่ครับ
เศร้า
เอา
อยากใส่ใช่ไหม
ใช่
จริงน่ามันน่าใส่ได้แล้วแต่มันก็ดู คนที่มีปืนอ่ะ ตัวอย่างยกเว้นที่คนที่มีปืนแล้วมันใส่ได้แต่มันก็ไม่ได้อะ
แต่พอเลิกงานผมเป็นขี้เมาคนหนึ่ง
โอ้เข้ากันดี
หัวใจ
เข้ากันดีสุด
คิดถึง
พี่เป็นขี้เมาคนหนึ่ง
คอยฉุดดึง
โหคุณตำรวจ ต้องจับแยกนะคู่เนี้ย
ชามาธิอะ
เปิดบริษัทต้องมีลูกน้อง
ต้อง
มึงเปลี่ยนชื่อทวิตเลยหมอ หมอเด่นลิ้นเหลวอ่ะ
ลูกมา
พี่สก็อตเป็นลูกน้อง
ได้ไป
ฮะ
ถ้อยคำที่ได้รับมา
ฮับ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 
ไอ้ด้วงไอ้ด้วง
ตาตกลงใครเป็นลูกจ้า
อย่าไปคนรับอย่าไป
เอา
เอา
ใจร้อนลุ่ม